1 2 3 4 5 6 7 8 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 1 2 3 4 5 6 7 8. โอเค
หัวใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกชา หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เธอเคยบางรักผู้ชายแม่สตรี พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ หลงใจได้คนรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้สุดหน้าคงดี ยึดติดกันเป็นแม่ไม้มาเป็นเมีย แม่ยอดยาดี หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยาดี หัวใจที่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เธอเคยบางรักผู้ชายแม่สตรี มือสอง พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยาดี หัวใจที่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เธอเคยบางรักผู้ชายแม่สตรีมือสอง พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ